พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ Seven of Wands Ten of Swords The Hangman ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเหมือนกับคุณและเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดนิดนึงเนาะ ตัวคุณอาจจะยังมีความวิตกกังวลใจกับสถานการณ์ความรักที่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียใจกับความรักในครั้งนี้นะคะ แต่ใจคุณนะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้นะคะ คุณกำลังเหมือนกับเข้าใจทุกสิ่งนะคะ แล้วก็ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นค่ะ คุณรู้ว่าคุณควรจะไปในทิศทางไหนนะคะ คุณรู้ว่าความรักในครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่จะก่อให้เกิดความมั่นคงในอนาคตได้ คุณรู้จักการรอคอยนะคะ รู้จังหวะเวลาว่าคุณควรที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันกลับมาดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ อารมณ์พลังงานความคิดความรู้สึกของคุณที่ดีนะคะ มันทำให้ใจของคุณนะคะ สามารถที่จะมีพลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วตัวคุณนะคะ ก็จะดึงพลังงานความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยค่ะ เพราะว่าตัวของคุณนะคะกำลังจะได้พบเจอกับสถานการณ์ความรักที่อ่าเหมือนมันเหมือนกับมันเป็นจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ซึ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันกลับมาแนบแน่นกลับมาดีขึ้นอย่างที่แบบคุณอาจจะไม่แบบ ไม่ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนคุณประหลาดใจมากๆเลยนะคะ กับความรักที่เกิดขึ้นณตอนนี้ คุณจะได้สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ในสิ่งที่คุณฝัน คุณอยากที่จะให้คนคนนี้นะคะ เป็นคู่ชีวิตของคุณ ณตอนนี้เขากำลังเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วนะคะ ความรักของคุณมันกลับเข้ามาในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ คุณและเขาจะได้กลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมามีเป้าหมายชีวิต กลับมามีความมั่นคงในเรื่องของความรักร่วมกัน มีความสุขร่วมกันนะคะ ขอให้คุณและเขาได้พบเจอกับความรักที่มั่นคงต่อกัน แล้วก็มีความสุขในชีวิตความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ